โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเอง แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยนั่นก็คือ TRECH นั่นเอง แนะนำตัวหน่อยเด้ว เอา จะไปไหนมานี่ แนะนำตัวแนะนำตัว เอา <laughs> โอเค งั้นบอกก็ได้นั่นก็คือ TRECH นั่นเอง เย้ อ่า อ่ะ อ่ะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรกันดีเอิญตอบหน่อยดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอิญเขาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้ เพราะว่า ใช้แอปที่แบบว่าพูดคุยกันแบบว่าคนละที่คนละทางนิดนึงเนาะ เอิญ คุยหน่อยดิ อุ๊ยโทษที <laughs> โทษที อะไรเนี่ย What the อุ๊ยอะไรเนี่ย เราขี่ได้ดิ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ไปเลย อ้าว มันไปไม่ได้อะทำยังไงอะ ไอ เออทำยังไง เร็ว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  โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้ถอดหูฟังแล้วนั่นเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวเรา นี่เธอจะขี่หรือไงเนี่ย <laughs> โอ้ เนี่ยนะ น่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยว <laughs> โอเค นะ วันนี้เจมมาเล่น Minecraft นั่นเองเวอร์ชันอะไรเนี่ยเจมก็จำไม่ได้เดี๋ยวทำเอิญก่อน เอิญเวอร์ชันเกม Minecraft ชื่อว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเอิญไม่ยอมตอบอ่ะ ตอบหน่อยเด้ โอเคแป๊บนึงนะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้า <laughs> เดี๋ยว เอิญมึงขี่อะไรของมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ละทุกคน นี่ก็เป็นที่นอนประจำของเรานั่นเองนะ แต่ทำไมมันมีครึ่งที่นอนให้มันยาวกว่านี้หน่อย เอาตรงจุดที่มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยววางทอชแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างประตูนรกกันเถอะ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างประตูนรกนั่นเอง ก็เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วเนาะแบบวิธี
อยากแพ้เกม
<laughs> ขอโทษทีนะโอเคนะแล้วก็มี นี่นะ สร้างอย่าง
ไปนรกกัน
โอเค เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน หาไฟแช็ก โอเคเรียบร้อยนั่นเอง เจมอาจจะไม่ค่อยเล่นถนัดเนาะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆโอ้โห คุณ มาช่วยกันมาช่วยกัน อุ้ย วางเลยนะ เอ้ย ไปเข้าประตูนรกกัน ตอนนี้กำลังเข้าประตูนรกนั่นเอง โย่อยู่ไหนแล้ว จุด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  แบบนึง จอมัวมากเลยเมื่อกี้นี้ล่ะทุกคน เธอกินยาอะไรเข้าไปโอ้ยจะมาสาดทำไมเล่า Thank you มากเพื่อน โอเคเพื่อนๆสามารถที่จะมาทักทาย ใน เดี๋ยวจะไม่ให้ขึ้นรูปเนาะเดี๋ยวเราไป สามารถที่จะทักทายในแอปนี้ได้นั่นเองก็คือเป็นแอปนี้นั่นเองอยู่ด้านบนนี้นะสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะ นี่แล้วก็ไปทักทายเพิ่มเพื่อนได้นั่นเองเย้ เอิญไปไหนอะเราด้วย เอิญไปไหนอะ ไปไหนรอด้วย โอเค เดี๋ยวเราจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้เจมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย เอิญบันทึกเทปยังอะ ตอบด้วยตอบด้วยวันนี้เจมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ <laughs>